ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ EP ນີ້ເຮົາເດີນທາງມາບ້ານໃຕ້ ຫຼືວ່າບ້ານຕະແຫຼກໃໝ່ EP ກ່ອນເຮົາຢູ່ບ້ານຕະແຫຼກເກົ່າເນາະ ຫຼືວ່າຕົວນີ້ເອີ້ນວ່າບ້ານໃຕ້ ຫຼືບ້ານຕະແຫຼກໃໝ່ ຫຼືບ້ານຕະແຫຼກໃຫຍ່ ວ່າຊັ້ນຊະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຮັບຊົມວິຖີຊີວິດຄວາມເປັນຢູ່ຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຫຍັງຍາມແລງໆຂອງໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນກຳລັງຈັກຕອກທ່ານຜູ້ຊົມ ມັດຮົ້ວມັດສວນເນາະ. ໄປ ເຂົ້າໄປໃນໝູ່ບ້ານເພິ່ນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ທາງໜ້າຂອງໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນຍັງທັນໄດ້ກັບມາຈາກໄຮ່ຈາກສວນ ຈາກໄຮ່ເນາະ ໄປທາງໄຮ່ ເດືອນນີ້ເປັນເດືອນທາງໄຮ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຊົມວິຖີຊີວິດຍາມແລງໆຂອງໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ. ມີໂອກາດເຮົາຊິມານອນຢູ່ນີ້ເນາະ ມາຂໍນອນໃນໝູ່ບ້ານເພິ່ນ ຊົມວິຖີຊີວິດຍາມເຊົ້າໆ ກ່ອນທີ່ເພິ່ນຈະໄປໄຮ່ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງແຕ່ລະມື້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄວ້ໂອກາດໜ້າເນາະ ບ້ານໃຕ້ ຫຼືວ່າບ້ານຕະແຫຼກໃຫຍ່ ບ້ານຕະແຫຼກໃໝ່ ເອີ້ນຫຼາຍແນວກໍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຖືວ່າມີແຕ່ເຮືອນຝາກະຕາດເລີຍເນາະ.
ເຂດນີ້ບໍ່ມີໄຟຟ້າ ແລ້ວກໍເຮືອນກໍເປັນເຮືອນຝາໄມ້
ຝາກະຕາດ ໃສ່ໂຊລາເຊວບໍ່ນີ້. ສະບາຍດີແມ່
ບັນຊວນ ບັນຊວນ
ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ?
ເຮືອນເພິ່ນເປັນເຮືອນເກົ່າ ເຮືອນແກ່ ເຮືອນມາ ຕາກະເຕົ້າເວຍ ຕາກະເຕົ້າ ນະ. ຕໍ່ໜ້າເຮົາຄືເລົ້າເຂົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ເລົ້າເຂົ້າຂອງຊົນເຜົ່າບຣູຈະປະມານນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ແບບວ່າເຮັດບໍ່ແລ້ວເລີຍ ແອ້ມແບບນີ້ເອົາເລີຍ ເອົາໄວ້ເຂົ້າ. ແຕ່ວ່າຫຼັງຄານີ້ມຸງ ສັບໄມ້ໄຜ່ມາມຸງເອົາບາດນີ້ເອົາ ບໍ່ມີສັງກະສີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃນໝູ່ບ້ານກໍມີເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນ ມີເຮືອນຄົວເດ້ເນາະ ເຮືອນຄົວ ຢູ່ກັນຈັກຄົນໃນເຮືອນ? ສອງ ກັບຜົວ. ບໍ່ໄດ້ລູກບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນ ເຮືອນຄົວຜົມເລີຍ. ໂອ້ ນ້ຳເຕົ້ານະຄັກເລີຍເນາະ ໃນເຕົ້ານ້ອຍໆນະ.
ເຮືອນຢູ່ກໍບໍ່ມີ ປັດເຮືອນກໍເສຍໄມ້ພອຍ.
ບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານທ່ານຜູ້ຊົມ.
บรรยากาศยามแลงๆของหมู่บ้านท่านผู้ชม เพิ่นก็กลับมาจากไร่จากสวน ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ผู้สาว ผู้สาว
ตาอาตังาตัวไงยานันไทยบนใจงทุกรูปมัน
<laughs>
บนนันแย่
บ่ได้ไปทางไร่บ่ตะบึประตานสไลบ่
เออ
มื้อนี้บ่ได้ไปตานสไลบ่
ปะตาละก่อนคืออะดง
โอ้อีบันเจ้า คือว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางผู้เฒ่าเพิ่นเอาหลานเนาะบันเจ้า เออ เฮือนซานบ้านซองเพิ่นท่านผู้ชมยามแลงๆผู้เฒ่าจะบ่ได้ไปทางไร่เนาะ จะไปเฉพาะชาวหนุ่มหรือว่าคนที่มีกำลังเนาะ ตาคันเท่ายะ
ตากัน อะดง
ไม่ตะบึนปะตานสไลบ่ไม่
คือบ่จู้
เออ
บ่จู้แต่ตาใช่คือตะบึนนาคอยดอยจูคอยดอย
ชนะอดง
ดงคือไหนดงคือปนหน้า
เออ
ก่อนคือนึงคือเกาวิลา
เออเพื่อน
คอยดาวเว
ถามเราว่าบ่ได้ไปทางไร่ทางสวนบ่เพิ่นว่าเพิ่นมาแล้ว
นึงกัดกัดคำจน
มาแล้วเพราะว่ามานึ่งข้าวเด้ลูกเพิ่นยังน้อยๆยังน้อยแล้วมีแต่เพิ่นเนาะ
เออ
บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมของหมู่บ้าน คือถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศอันยามที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินวิถีชีวิตให้มายามเช้าๆท่านผู้ชมมีโอกาสเฮาสิมานอนในหมู่บ้านใกล้ๆนี่เนาะหรือหมู่บ้านนี้เลยท่านผู้ชมมาตื่นมาเนี่ยจะได้สัมผัสบรรยากาศยามแลงยามเช้าๆของหมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้สะอาดเลยท่านผู้ชมผู้สาวได้เนาะสาวงามประจำบ้านสาวผู้สาวย่านเนาะผู้สาวขี้ย่านคนเออเป็นหลังใส่ข้างในถามโอ้ยซื้อได้เจ้านะกระตาละมือมาบ่กระตาละมือเอาละมือโอ้ <laughs> บอนตำเข่าท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาเข้ามายามรอบแรงเนาะ เลยบ่ได้เห็นเพิ่นตำเข่าให้เบิ่ง สองคกอยู่นะท่านผู้ชม นี่เฮือนซานเพิ่นก็เอา ซับไม้ไผ่มามุง หลังคาเนาะ บางเฮือนก็มุงสังกะสีบางเฮือนก็มุงหญ้า บางหลังคาเฮือนก็มุง ไม้ไผ่นี่แหละท่านผู้ชมซับมามุง เป็นเฮือนซานของพี่น้องชนเผ่าบรูเนาะทางเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต นี่ แม่เฒ่าเพิ่นมาแต่หาบน้ำไปตักน้ำอยู่ห้วยท่านผู้ชม
ไทยยน
น้องบ่ น้องมาหลาน
ล้าน
เจ้า
มอน
ละมอน เอาหลาน เลยเนาะ
ไปบ้านไหนบัดนี้
ไปบ้านวังยุ เนาะบ้านนี้เฮาสิเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งต่อท่านผู้ชม ออกจากบ้านนี้ก็เดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ทางลงเซของหมู่บ้านท่านผู้ชม ยามแลงๆชาวบ้านจะลงไปอาบน้ำอยู่ในน้ำเซนี่เนาะ แม่เฒ่านี่น่าจะลงไปตักน้ำ
เราไปยิงเครื่องให้เจ้าเอ้ยเนี่ย
ลงไปตักน้ำเซลงไปตักน้ำอยู่เซอีกว่าบัดนี้
โอ้ยิงเครื่องให้ทุกกระไดน่ะ
โอ้เพิ่นลงไปตักน้ำอยู่เซอีกเนาะ ถ้าเฮาก็สิลงไปนำเลย เลาะตามสายห้วยจะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งท่านผู้ชม ทางเทิงหัว แล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ ใส่น้ำเซแม่นน้ำห้วยเนาะ น้ำเซเซนี่เป็นเซบางเฮียงเลยท่านผู้ชม ไหลสู่ ไหลผ่านสู่เทศบาลเมืองเซโปน นี่เพิ่นจะมาแต่ไร่แต่สวนเนาะ ก็มาอาบน้ำอาบใน หรือว่าหาอยู่หากินก็อาศัยหาอยู่หากินตามน้ำเซเนาะ เซบังเหียง เปิดดอกบ่ เพิ่นลงไปอาบน้ำท่านผู้ชม บรรยากาศยามแลงๆ ท่านผู้ชม อยู่เซ ชาวบ้านเพิ่นกลับจากไร่จากสวนเนาะ แต่ละคนก็มาอาบน้ำเซ ก็ย่างผ่านแม่น้ำเซ ผู้เล็กผู้น้อย ผู้ใหญ่ก็หาอยู่หากิน ซ่อนท่านผู้ชม ซ่อนหาอยู่หากินตามน้ำเซ ถือว่าหมู่บ้านที่ติดน้ำเซก็อาศัยความสะดวกเนาะ หาอยู่หากิน ใช้ซักผ้า หรือว่าอาบน้ำ หน้าแล้งนี่เพิ่นจะอาศัยน้ำจากเซนี้เนาะ อาศัยอาบท่านผู้ชม พู้นต่อหน้าเฮาพู้น ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ขี่รถกลับแล้ว เฮาจะไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งท่านผู้ชม นี่หน้าแล้งน้ำเซจะบ่หลายเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนหรือว่าช่วงต้นเดือนกันยา ตุลา น้ำจะหลายท่านผู้ชม มันขวัดทราย บรรยากาศยามแลงๆ สุพรรณลงมาอาบน้ำอาบในท่านผู้ชม ชาวบ้านตะแหลกเนาะ มาอาบน้ำอาบใน ไป เฮาสิเดินทางไปต่อท่านผู้ชม ไปอีกหนึ่งหมู่บ้าน พาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิถีชีวิตของหมู่บ้านต่อหน้าเนาะ ยามแลงๆ เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใด เพิ่นใช้ชีวิตกันแบบใดท่านผู้ชม ไป